ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมก็จะมาสอนปั๊มคนแชร์นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับก็ให้มาหน้า Google นะครับ แล้วก็ให้เข้ามาสู่หน้าตาเว็บไซต์นะครับเดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นี้ให้นะครับพอคลิกเข้ามานะครับ ก็จะเข้ามาสู่หน้าตาเว็บไซต์ในแบบนี้นะครับ ส่วนใครนะครับที่ยังไม่มีสมาชิกนะครับก็ให้มาด้านขวาตรงนี้นะครับ มาตรงสมัครสมาชิกนะครับ พอกดเข้ามานะครับก็จะมีชื่อผู้ใช้ให้ใส่นะครับอีเมลนะครับรหัสผ่านนะครับ ยืนยันรหัสผ่านนะครับก็ให้เพื่อนๆกรอกข้อมูลให้ครบถ้วนทั้ง4ช่องนี้นะครับ และอย่าลืม ติ๊กถูกด้านล่างตรงนี้ด้วยนะครับแล้วกดสมัครได้เลยนะครับ พอกดสมัครเสร็จแล้วนะครับก็ให้ทุกคนลงชื่อเข้าใช้แบบนี้นะครับ แล้วก็ลงชื่อเข้าใช้นะครับ ตอนนี้ผมมาเข้ามาสู่หน้าตาเว็บไซต์นะครับ u4panel เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ พอเข้ามาหน้านี้แล้วนะครับขั้นตอนแรกเลยนะครับก็ให้ทุกคนมาเปลี่ยนเป็นประเทศไทยนะครับแล้วก็ เปลี่ยนสกุลเงินไทยนะครับอันนี้ก็จะเป็นเว็บชาวต่างชาติราคาถูกนะครับ ก็ให้คลิกที่ ตรงประเทศนะครับมาเปลี่ยนเป็นประเทศไทยตรงนี้นะครับ พอเปลี่ยนเสร็จแล้วนะครับก็แล้วก็มาเปลี่ยนเป็นสกุลเงินไทยนะครับก็เลือกได้เลยแบบนี้ครับ ตอนนี้ก็เป็นเงินบาทของไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะครับ ด้านตรงกลางนี้ก็จะมีแยกเป็นหมวดหมู่ให้ทุกคนเลือกใช้นะครับจะมี Facebook นะครับ YouTube TikTok IG นะครับแล้วก็อื่นอีกมากมายนะครับก็ให้เพื่อนๆเลือกใช้ได้เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาใช้เป็นของ Facebook นะครับ ให้คลิกที่ Facebook นะครับแล้วก็เลื่อนลงมาตรงหมวดหมู่นะครับแล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างตรงนี้เลยนะครับมาตรง Facebook นะครับแชร์นะครับเพิ่มคนแชร์นะครับก็เลือกได้เลยนะครับ เลื่อนลงมานะครับตรงบริการนะครับก็ให้ทุกคนเลือกใช้บริการที่ทุกคนต้องการจะใช้ได้เลยแบบนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะมาเลือกใช้เป็นตัวแรกเลยนะครับ และอย่าลืมอ่านคำแนะนำก่อนสั่งซื้อด้วยนะครับ ในส่วนของลิงก์นะครับก็ให้มาที่หน้า Facebook แบบนี้นะครับ แล้วก็เลือกคลิปวิดีโอนะครับหรือว่าเลือกรูปที่จะแชร์ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะเลือกเป็นรูปนี้นะครับ ตอนนี้ยอดคนแชร์ก็มีอยู่0คนนะครับ ก็ให้คลิกที่ตรงแชร์นะครับแล้วก็คัดลอกลิงก์นะครับ เดี๋ยวมาดูหลังปั๊มเสร็จนะครับ ก็ให้นำลิงก์มาใส่นะครับ ปริมาณนะครับขั้นต่ำ10คนแชร์นะครับเดี๋ยวนี้ผมจะลองสัก100คนแชร์ให้ดูนะครับ ค่าบริการก็ยังไม่ถึง1บาทเลยนะครับก็ถือว่าถูกมากๆนะครับ ก็ให้ทุกคนกดสั่งซื้อด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับ พอกดสั่งซื้อนะครับทางเว็บจะแจ้งนะครับระบบได้รับการสั่งซื้อของคุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะขึ้นมาแจ้งกับทุกคนแบบนี้เลยนะครับ ด้านล่างตรงนี้นะครับรหัสนะครับ รหัสการสั่งซื้อนะครับถ้ายอดไม่ขึ้นยอด ขึ้นช้านะครับก็นำรหัสนี้แล้วก็ไปแจ้งกับแอดมินได้เลยนะครับ มาดูที่ประวัติการสั่งซื้อนะครับ จะเป็นการสั่งซื้อที่เพิ่งซื้อไปนะครับก็จะมาแจ้งอยู่ที่หน้าประวัติการสั่งซื้อนะครับ พอเข้ามาตรงนี้นะครับก็จะมีสถานะแจ้งอยู่เลยนะครับตอนนี้ก็กำลังรอดำเนินการอยู่นะครับ ในช่วงรอดำเนินการนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมาอธิบายในเว็บนะครับว่าใช้งานยังไงนะครับ หรือมีอะไรบ้างนะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้หรือยังไม่เคยใช้นะครับ เติมเงินนะครับ ช่องทางการเติมเงินจะมี 3 ช่องทางให้เลือกใช้นะครับ จะมีสแกน QR Code ทุกธนาคารนะครับ True Money Wallet นะครับ โทษทีครับ สแกน QR Code ทุกธนาคารนะครับ เหรียญคริปโตนะครับ แล้วก็เฮลเกตนะครับ ถ้าเป็นของคนไทยก็คลิกที่สแกน QR Code นะครับ แล้วก็พิมพ์จำนวนเงินนะครับนี่นะครับ แล้วก็สแกน QR Code ได้เลยนะครับ มาดูที่บริการนะครับ บริการจะมีหลากหลายบริการให้ทุกคนเลือกใช้เลยนะครับ จะมี Facebook นะครับ YouTube TikTok IG นะครับ แล้วก็อื่นอีกมากมายเลยนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเลือกใช้เลือกดูนะครับ หรือว่าเลือกซื้อผ่านทางนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ มาดูตรงที่แนะนำเพื่อนนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากมีรายได้เสริมนะครับ ก็เพียงแค่คัดลอกลิงก์หน้าซ้ายนี้นะครับ แล้วส่งต่อไปให้เพื่อนนะครับ ก็จะได้รับอัตราค่าคอมมิชชั่น 5% โทษทีนะครับ 2% กันด้วยนะครับนี่นะครับ ตัวช่วยเหลือนะครับ ถ้ายอดขายไม่ขึ้นนะครับ ยอดขึ้นช้าหรือทำไม่เป็นนะครับ ในส่วนนี้ก็เป็นการทักหาบินผ่านหน้าเว็บไซต์นะครับนี่นะครับ เดี๋ยวผมขอกลับไปดูเลยแล้วกันนะครับ ว่าตอนนี้ยอดบันทึกขึ้นยังนะครับ ขออภัยด้วยนะครับเพราะยอดคนแชร์ขึ้นยังนะครับ เดี๋ยวผมกด refresh หนึ่งทีครับ ตอนนี้ยอดคนแชร์ยังไม่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดตอนที่ยอดคนแชร์ขึ้นครบเลยแล้วกันนะครับ ตอนนี้ยอดคนแชร์ก็ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่ผมตัดไปไม่นานนะครับ ไม่เกิน 3-4 นาทีก็ขึ้นมาครบแบบนี้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ จะเพิ่มคนแชร์คลิปวิดีโอ TikTok นะครับ ขึ้นไวราคาถูกแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์นี้ให้นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ก็คลิกลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์นี้แล้วลองเข้ามาใช้กันดูได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ